Happiness สมาธิคือความสุข นักธุรกิจได้สิ่งนี้มาครับ มีเงินเป็นแสนล้านบ่ได้มีความสุขเด้ แต่พอมานั่งสมาธิปั๊บ ความคิดที่เป็น negative thinking ความคิดที่เป็นลบมันจะถูกล้างออกไป จะถูกล้างออกไปเกิดความสุข อันนี้ภาพที่สอง ภาพที่สามโอปราห์วินฟรี พิธีกรชื่อดังเบอร์หนึ่งของฮอลลีวูด นั่งสมาธิ ฝึกฝนสมาธิวิปัสสนากับลูกศิษย์หลวงปู่ชา เห็นไหมครับ โลก เดี๋ยวนี้ผมถึงพูด ครูบาสออาจารย์สอเพิ่นแล้วมาบอกว่าฝรั่งสิมาสอนสมาธิหมู่เฮาไม่ถึง 30 ปีฝรั่งจะได้มาสอน จะได้มาขึ้นแบ็กบอร์ดเขียนว่า This is meditation.